ทำบุญหนึ่งร้อยบาทเนาะทำบุญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับนะหนึ่งร้อยบาทใส่ขันได้เลยนะครับก็จะได้รับวัตถุมงคลจากหลวงพี่นะครับพระครูพระวันชาตินะครับ ท่านใดที่ร่วมทำบุญกับหลวงปู่นะครับหนึ่งร้อยบาทนะ นะครับร่วมทำบุญกับหลวงปู่นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ นะ นะครับเพื่อจะได้นำเงินนะครับไปสร้างศูนย์เด็กเล็กเมนไฟฟ้านะครับนะ นะครับ ขอให้ท่านใส่แมสเนาะนะครับก่อนที่ท่านจะเข้านะครับกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นะครับนะท่านใดนะครับนะที่จะร่วมทำบุญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับเนาะทำบุญหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ได้สีอะไร พี่การได้สีทองหนูได้สีเงิน เฮียได้สีดำ
สีทอง สีขาว
สีเงิน
สีเงินฮะ
อ่านะครับ เดี๋ยวพี่เสกนะครับจะได้เข้ากราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วก็จะได้ถวายของนะครับนะ นะครับ นะครับเดี๋ยวให้พี่เสกเข้าก่อนนะครับนะ เพื่อความ รวดเร็วเนาะพอดี
ดอกไม้นะคะ ดอกไม้
แมสครับผม แล้วก็น้ำ ปลาร้าข้าวสารครับ คณะเสกก็มาถวายครับ ข้าวสารที่หนึ่ง เอา เอาลงไปรู้ก่อนนะ สารมันหนักอยู่ไหนครับไม่เป็นไรเนาะสารมันหนัก
พี่อย่าไปใกล้ครับพี่